สวัสดีครับ มาพบกันกับ Thasith Channel แล้วนะครับ วันนี้นะเราจะมาดูกังหันลมยักษ์ที่โคราชกัน นี่เลยทุกคน ร้านนี้จะเป็นร้านขายกังหันลมนะ หมุนหมุนติ้วติ้วเลย กังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ ปั่นกินลมชมวิวทิวทัศน์เขื่อนลำตะคอง มีจักรยานและรถกอล์ฟให้เช่าด้วย ผมจะมาปั่นจักรยานชมวิวกังหันลมยักษ์นะทุกคน แต่ว่าวันนี้อากาศไม่เป็นใจเลย ฝนตกเลยทุกคน แต่ว่ากำลังจะตกนะทุกคน น่าจะไม่ได้ปั่นจักรยานแน่เลย วิวสวยมากๆเลยนะครับทุกคน กว้างใหญ่มาก ถ้าได้ปั่นจักรยานจะฟินสุดๆไปเลย แต่วันนี้อากาศไม่ดีเลยทุกคน เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งของนครราชสีมานะทุกคน หากมาจากอีสานเข้ากรุงเทพนะทุกคนก็มาแวะที่นี่ก่อนได้นะ ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นมาจากถนนใหญ่ จะเข้าส่วนของอ่างเก็บน้ำนะครับ ข้างในจะเป็นจุดชมวิวลมแรงมากแต่แดดก็ร้อนเหมือนกัน โห ประเทศไทยนี่ปาไปกี่องศาก็ไม่รู้ มีร้านค้าของทางการแล้วก็มีจักรยานให้เช่าปั่นด้วยนะครับทุกคน วิวสวยมากเลยครับทุกคน ดูสิ เขื่อนก็ใหญ่มาก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน แต่ว่าฝนตกหนักมากหลังจากนี้เนี่ย กังหันใหญ่มากทุกคน บอกเลยเป็นกังหันยักษ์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 เลย เป็นที่น่าเที่ยวของโคราชที่หนึ่งเลยนะครับทุกคน ฝนลงเม็ดแล้วทุกคน ตอนนี้ต้องนั่งรอฝนหยุดนะ อีอีพอดีจะมาถ่าย MV ติดฝนพอดี แล้วฝนก็ตกลงมาจริงๆนะทุกคน ดูดิ มีร้านขายอาหารและเครื่องดื่มเยอะมาก แถมมีร้านขายของเล่นด้วย กางเกงช้างก็มี มีร้านขายของที่ระลึกด้วย ฝนตกหนักแล้วทุกคน ออกไปแวะที่ไหนไม่ได้แล้ว เราก็เลยต้องมาแวะดื่มนมปั่นกันเลย ใครอยากจะมามาได้นะทุกคน บอกเลยว่าให้เยอะมากร้านนี้ ร้านชื่อนาเขายายเที่ยงนะ ผมสั่งเป็นนมสด ปั่นคาราเมลหรือเปล่า หรือว่าคาราเมลนมสดปั่น มีน้ำผลไม้ให้เลือกเยอะมากเลยทุกคน ให้เลือกหลากหลายเลย ฝนตกหนักมากทุกคนต้องมาหลบตรงเนี้ย นี่เป็นนมปั่นคาราเมลเลย นมสดคาราเมล อันนี้เป็นนมสดปั่นคาราเมลนะทุกคน ได้เยอะมาก อร่อยมากทุกคน มันแก้วละ50 บาททุกคนคุ้มมาก แก้วละ50 บาทนะทุกคนแต่ว่าคุ้มมาก อันนี้เป็นมะพร้าวปั่นนะทุกคน นี่ แก้วเหมือนกันเลย คุ้มมากนะทุกคนตัวคาราเมลก็หวานมากด้วย นี่ ฝนตกหนักลมแรงมากทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม ตกหนักมาก ผมไม่ได้ปั่นจักรยานแล้ววันนี้เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะทุกคน เสียดายจังเลย ได้แล้วน้องกล้วย20ขอได้ไหม ให้เห็นน้องกล้วยหน่อย
จะเอาไปทำอะไรครับ
เอาอันนี้20ได้น้ำกล้วยแล้ว น้ำกล้วยน่ารักมาก ฝนตกหนักแล้วทุกคนไม่ได้ไปถ่ายคลิปแล้ว งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่ถ่ายได้แค่นี้เพราะฝนตกหนักแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่นะทุกคน ฝนตกหนักมากถ่ายไม่ได้เลย ขอบคุณที่รับชมกันนะ